คุณผู้ชมฮะมีชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยเขาร้องกับทีมข่าว Workpoint ของเรานะครับบอกว่าเนี่ยถูกทำร้ายฮะโดยโชเฟอร์รถโบลต์ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชัน Bolt นะฮะล่าสุดเนี่ยนำหลักฐานเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดเอามาร้องกับทีมข่าว Workpoint บอกว่าคนขับแท็กซี่เขาบอกว่าเรียกผ่านแอป Bolt นะฮะมาทำร้ายร่างกายเขาจนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วนางขวาเนี่ยหักแว่นแตกมือถือแตกความเสียหายมูลค่า หนึ่งหมื่น เนี่ยฮะ คุณผู้ชมภาพมันวงจรปิดเนี่ยด้านนอกรถส่องเข้าไปในรถเนี่ยมองเห็นอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ก็เห็นได้ว่าเนี่ยมีการทำร้ายกันเกิดขึ้น นี่นอกรถแล้วนะฮะเปิดประตูลงมานะครับ เขาบอกนะครับบอกว่าคดีนี้ไปแจ้งความแล้วก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรนะครับแต่ว่าคดีมันก็เพิ่งเกิดนะเมื่อวันศุกร์ที่เจ็ดมิถุนายนนะเหตุการณ์ นี่นะครับ มีหลักฐานนะกล้องวงจรปิดนะครับ ล่าสุดคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราฮะคุณเบนซ์พรชัยเดินทางไปพูดคุยกับผู้เสียหายชื่อแบรดลีย์อายุสามสิบเจ็ดเป็นคนอเมริกัน โดยเป็นครูสอนภาษาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่เจ็ดมิถุนายนประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีได้มีการเรียกรถโดยสารเป็นรถแท็กซี่แต่เรียกผ่านแอปพลิเคชัน Bolt ให้ไปส่งปลายทางที่โรงเรียนบดินทร์เดชาซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง ในพื้นที่เขตวังทองหลางกรุงเทพในระหว่างทางครับคุณแบรดลีย์บอกว่าผมอธิบายเส้นทางผิดทำให้ค่ามิเตอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นจากจากเดิมเนี่ยราคาในแอปเนี่ยมันสองร้อยเก้าบาทนะฮะราคาในแอปเนี่ยสองร้อยเก้าบาทแต่ราคา ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ที่สองร้อยหกสิบสองบาทมันมีส่วนต่างอยู่ห้าสิบสามบาทนะฮะซึ่งคุณแบรดลีย์บอกว่าก็จ่ายให้แต่โดยดีนะ จากนั้นหลังจากที่ผมกดโอนเงินเสร็จ ทางคนขับแท็กซี่บอกว่าขอดูสลิปในมือถือหน่อยอ่ามันมามีปัญหาตรงนี้นะ จังหวะนั้นเองคุณผู้ชมฮะมือถือคุณแบรดลีย์เนี่ยมันขัดข้อง ไม่สามารถเปิดดูสลิปได้ ทำให้คนขับเนี่ยไม่พอใจนะหาว่าคุณแบรดลีย์เนี่ยยังไม่ได้โอน จากนั้นเริ่มมีการยื้อแย่งมือถือกันคุณผู้ชมฮะ จนกระทั่งบานปลายถึงขั้นทำร้ายร่างกายต่อยกันจนออกมาต่อยกันนอกรถ ออกมาต่อยกันนอกรถคุณผู้ชม นี่นะฮะ คนขับแท็กซี่เนี่ยเสื้อฟ้านะฮะ มีการเตะ แม่ไม้มวยไทยคุณผู้ชมฮะนี่ แบรดลีย์ก็พยายามสู้นะอายุยังไม่มากฮะสามสิบเจ็ดเนี่ยสู้ไหวอยู่แต่เจอแม่ไม้มวยไทยเข้าไปคุณผู้ชมได้รับบาดเจ็บนะฮะ หลังจากนั้นคุณแบรดลีย์ฮะ ต่อยกับคนขับแท็กซี่เสร็จแล้ว ยังไปสอนหนังสือเด็กนักเรียนต่อตอนเช้ามีสอนนะฮะ แล้วค่อยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งความในลำดับต่อไปเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
I think because he he think I didn't pay him. I think he got uh, angry when we were fighting over phone, but I I ไม่รู้ <laughs> um I I the only I think I think he I also because I I told him he went the wrong way and he didn't like that that I told him uh by by ผิดทาง uh, I, I told him he went wrong way, so he got angry. And then uh, when he he takes my phone and we were fighting over phone, um, that's when he hit me. So I I kick him, and then uh, but I was trying to defend myself in the car. I like to say to him that I'm sorry if he didn't understand me, but no reason to to hurt me. All I want is my hospital bills paid for. Um, I know that maybe he had a bad day or or something. I'm not sure, but all I all I really want is just help with my hospital bills. Uh,
คุณผู้ชมครับปัญหามันเกิดจากเรื่องความสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยนะคือรปภของโรงเรียนเนี่ยที่เข้าไปช่วยเหลือเข้าไประงับเหตุนะฮะบอกว่าเนี่ยจากการสอบถามคนขับรถแท็กซี่ฝ่ายแท็กซี่เนี่ยอ้างบอกว่าฝ่ายชาวต่างชาติเนี่ยจ่ายเงินไม่ครบแต่ฝ่ายครูแบดลี่ยืนยันบอกว่าตัวเองเนี่ยโอนเงินแล้วนะสามารถตรวจสอบดูได้ปัญหามันมาจากเรื่องการสื่อสารนะคุณผู้ชมฮะสุดท้ายเหตุการณ์วันนั้นนะวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยจบลงด้วยการที่คนขับรถเนี่ยเดินกลับขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไปเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่นะครับแต่มีกล้องวงจรปิดอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยนะครับคุณแบรดลีย์เนี่ยฝากถึงคนขับบอกว่าตัวเขาเนี่ยขอโทษด้วยนะที่อาจจะทำให้สื่อสารอย่างไม่เข้าใจกันนะครับแต่ก็ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นอยากให้คนขับแท็กซี่เนี่ยออกมารับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นคุณแบรดลีย์บอกว่าตัวเองเนี่ยมาอยู่เมืองไทยได้สองปีกว่าละมีความคิดที่อยากจะย้ายมาอยู่เมืองไทยเนี่ยตลอดไปเพราะรู้สึกรักคนไทยมากอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แม้ว่าล่าสุดจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตัวเองก็ยังรักเมืองไทยเหมือนเดิมเพราะเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะฮะแต่หลังจากนี้คงจะไม่ใช้บริการแอปพลิเคชันนี้อีกเพราะเกรงจะไม่ปลอดภัยต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่สน.วังทองหลางเพื่อติดตามความคืบหน้าเรื่องของคดีโดยเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าได้มีการตรวจสอบข้อมูลหลักฐานการโอนเงินจ่ายค่าโดยสารที่ทางแบรดลีย์นำมามอบให้ตำรวจซึ่งบัญชีผู้รับเงินปลายทางระบุว่าชื่อนายศิลปชัยอายุ สี่สิบสอง ปีเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่หลักฐานนะฮะน้องหยก
ค่ะ
สองร้อยหกสิบสอง บาทวันที่ เจ็ด มิถุนา
มิถุนา แปดโมงยี่สิบสองนาที
อ่าคือโอนเนี่ยเป็นยอดเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
ยอดที่ต้องโอนเนี่ยสองร้อยหกสิบสอง บาทคือราคาเดิมในแอปมันสองร้อยเก้าบาทแต่คุณแบทลี่บอกว่าผมอธิบายเส้นทางผิดมันก็เลยเดินทางไกลกว่าเส้นทางในแอปมันก็เลยมีส่วนเกินมา
อืม
ส่วนเกินคือห้าสิบสามบาทซึ่งผมยินดีจ่าย
อืม อืม
แล้วก็ได้มีการโอนจ่ายสองร้อยหกสิบสอง แต่มือถือขัดข้องคนขับบอกขอดูสลิปหน่อย
อืม
เปิดให้ดูไม่ได้ฮะ คนขับก็เลยโมโหนะฮะ
อืม
อันนี้คุณผู้ชมเช็คไม่ยากฮะเพราะตำรวจบอกว่าเนี่ยมันมีบัญชีปลายทางอยู่ว่าโอนไปที่ใคร
ค่ะ
เดี๋ยวจะเช็คต่อจะติดตามต่อเขาบอกตอนนี้เนี่ยทราบที่อยู่ตามบัตรประชาชนละอยู่ที่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร อันนี้คือที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์นะที่ตำรวจเช็คนะฮะ แต่ว่าที่อยู่จริงเนี่ยเดี๋ยวเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ทางผู้เสียหายเดี๋ยวมาชี้ภาพยืนยันหน่อยว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะฮะ ทางตำรวจบอกบอกว่านะครับ นะคงจะไม่ยากคดีนี้อ่าก็ต้องเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาแต่ถ้าไกล่เกลี่ยกันได้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แม่ดูสิฮะ
สรุปนี่เขาโดนต่อยเพราะอะไร
เพราะว่า
ให้ดูสลิปไม่ได้
ให้ดูสลิปเขาขอดูสลิปจังหวะ มือถือมันขัดข้องเปิดดูสลิปไม่ได้หรืออย่างไร
อ่ารูปอาจจะเยอะเมมเต็มเปิดช้าอ่ะเครื่องค้าง
อ่า เนี่ยนะฮะ แต่คนขับก็น่าจะเช็คของตัวเองได้ใช่ไหม
อืม
ถ้ามีแอปพลิเคชันธนาคารเนี่ยคุณก็เช็คได้เนี่ยว่าเนี่ยมียอดเงินเข้ามาจริง
อืม
อันนี้เนี่ยมันยังไงฮะทำไมต้องหัวร้อนกันขนาดนี้
ค่ะ
ครับ
เออ